เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่นำมาจอดภายในสวนสาธารณะรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวอย่างของอากาศยานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดสรรงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะนำมาจัดซื้อเอาไว้ช่วยเหลือประชาชนกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินภัยพิบัติและใช้ในการดับไฟป่าด้วย นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู กับตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ
คณะผู้บริหารราชการแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ
ประกอบด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์
ในการเพิ่มศักยภาพของจังหวัดในการตอบสนองต่อสถานการณ์
ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าภัยพิบัติรวมถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะการนำอากาศยานมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจ นายกอบจเชียงใหม่ระบุว่าที่ผ่านมาค่ะจังหวัดเชียงใหม่เผชิญกับความเสี่ยงจากปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงภัยพิบัติต่างๆมาอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับคุณภาพชีวิตของประชาชน การลงนาม เอ็ม โอ ยูในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการบริหารจัดการภัยพิบัติ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ครับท่าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
โดยเป็นการผนึกกำลังทรัพยากรเทคโนโลยี
รองผู้การ นะครับ
และองค์ความรู้จากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพในการรับมือกับภัยฉุกเฉินรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนการกู้ภัยและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ธุรกันดารด้วยอากาศยาน มีเป้าหมายสำคัญค่ะคือเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่ในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
เรายังเปิดกว้างนะครับคือมันจะต้องเป็นเป็นไปตามระเบียบของกฎหมายนะครับระเบียบวิธีการจัดซื้อทางวัสดุจะต้องมีการ e-bidding นะครับคือไม่เฉพาะเจาะจงต้องเป็นเครื่องเครื่องชนิดนี้ลำนี้นะครับคือเราจะมีการเปิดกว้างนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ที่ในการที่จะจัดซื้อนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเพราะผมมองว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่ กว้างที่สุดในประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเราเป็นจังหวัด อันดับสองของประเทศไทยนะครับเป็นเมืองใหญ่อันดับสองแล้วก็อีกอันหนึ่งคือมีถึงยี่สิบห้าอำเภอ
สำหรับที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมี ยี่สิบห้า อำเภอในจำนวนนี้มีพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม ยี่สิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตำบล หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้านและยังเผชิญกับความเสี่ยงจากปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงภัยพิบัติต่างๆมาอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ